ท่าที่18มณโทนั่งแท่น5 4 3 5 4 3 5 4 3 5 4 3
ครับมาดูวิธีการแก้เตะอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ท่านี้เรียกว่ามณโทนั่งแท่นนะฮะเมื่อคู่ต่อสู้เตะมานะฮะเราจะกระโดดขึ้นไปนั่งอยู่บนหน้าขาเขาอาศัยแรงที่เขาเตะมาส่งให้เราลอยขึ้นไปแล้วเราจะเอาศอกเนี่ยปักที่บริเวณกระหม่อมของเขานะครับมาดูวิธีทำช้าๆนะครับคู่ต่อสู้เตะมานะครับ กระโดดขึ้นไปนั่งบนนี้นะฮะอย่างนี้พอทำช้าเนี่ยมันจะไม่มีแรงยกนะฮะ นี่ทำมาแรงๆนะฮะยกขึ้นมานะฮะเราจะเอาศอกนี่ตีเข้ามานะครับ เสียว่า